อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะต้องฝึกณตอนนี้นะก็คือเราจะต้องเลิกโทษตัวเอง เลิกเกลียดตัวเองเลิกโกรธตัวเองเลิกตัดสินตัวเองเลิกรู้สึกแย่ กับตัวเองนะคะเลิกทุบตีตัวเองอะค่ะที่ ไม่ว่าเราจะตัดสินใจในการเลือกนะคะอย่างเช่นเลือกงานหรือว่าเลือกคู่ครองนะคะเลือกแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งนะคะแล้วมันเกิดปัญหาขึ้นทีหลังนะคะก็คืออาจจะ เหมือนกับรู้สึกว่าเลือกงานผิดเลือกอาชีพผิดเลือกแต่งงานกับคนผิดทำให้ชีวิตพังอะไรอย่างเงี้ย เลิกคิดแบบนี้ได้แล้วเลิกตีความแบบนี้ได้แล้วนะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์มันไม่ได้ทำให้เราเนี่ยสั่นสะเทือนสูงขึ้นเลยนะคะมีแต่ความถี่ต่ำมีแต่พลังงานลบๆนะคะที่จะวิ่งเข้ามาหาเราหากว่าเราคิดแบบนี้ตัดสินตัวเองในแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นตีความใหม่นะคะตีความหมายใหม่เข้าใจใหม่มีมุมมองใหม่กับการที่เราตัดสินใจในการเลือก ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหรือว่าอาชีพนะคะ ว่าสิ่งที่เราเลือกอะค่ะมันไม่ได้มีอะไรบังเอิญมันไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะคะโซแพนของเรานั้นน่ะมันเขียนมาแบบนี้เองมันต้องการที่จะเลือกอาชีพนี้เองเลือกคู่ครองคือเลือกคนนี้เองสมมุติว่าเรามี2อาชีพ2งานที่จะให้เลือกอย่างเงี้ยโหถ้ารู้งี้นะเลือกอีกงานนึงดีกว่าคงจะดีกว่างานนี้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเรามี2คนในการที่จะตัดสินใจแต่งงาน เราก็จะบอกว่าโห รู้งี้นะเลือกอีกคนนึงดีกว่าอีกคนนึงนะทั้งรวยทั้งเก่งทั้งอะไรก็ว่าไปนะคะพอเรามาเลือกคนนี้แล้วชีวิตมันพังไปเลยนะคะมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยแล้วก็ต้องมาจบกันด้วยสิ่งที่มันไม่ดีอย่างเงี้ย soul plan เรานะคะ soul plan เราเป็น คนเลือกที่จะมามีประสบการณ์เพื่อที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ความเจ็บปวดมันทำให้เราเติบโตนะคะ no pain no gain คือถ้าเราไม่เจ็บปวดเราก็จะไม่เติบโตมันเป็นการเติบโตทางจิตวิญญาณของเราให้เราได้มาเรียนรู้สัมผัสนะคะว่าเราเจ็บปวดเราเจอสถานการณ์นี้เราถูกหักหลังเราถูกโดนไล่ออกเราถูก เพื่อนร่วมงาน แย่ง ตำแหน่งหน้าที่เลื่อยขาเก้าอี้เราถูกหักหลังจาก คู่สามีภรรยาอะไรเงี้ยทำให้เราเจ็บปวดอย่างมากนะคะและหากว่า เราตีความหมายผิดเราก็จะจมดิ่งอยู่กับทะเลอารมณ์ ที่เป็นพลังงานลบๆอะค่ะเพราะเราตีความหมายผิดว่าโหยทุบตีตัวเองไงรู้สึกแย่รู้สึกโกรธตัวเองรู้สึกตัวเองตัดสินใจผิดแบบทำไมเราแบบโง่อย่างนี้เราทำไมเราแบบ ไม่ดูให้ดีก่อนอะไรเงี้ย ทุบตีตัวเองนะคะมันก็จะจมดิ่งอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยแล้วเราก็ออกจากตรงนั้นไม่ได้ถึงแม้ว่าใช้เวลานานในการที่จะออกจากตรงนี้นะคะ แล้วเราไม่ได้เรียนรู้ในสถานการณ์นี้นะสมมติว่าใช้เวลาสักปี2ปีในการที่จะโอเคแบบ มันเวลามันนานไปแล้วไงเราก็รู้สึกว่าเราทำใจได้แต่เราไม่ได้เรียนรู้อะไรกับสิ่งที่มันผิดพลาดนะ เราก็จะไปเจอคนใหม่เจองานใหม่ ที่เหตุการณ์ซ้ำๆเดิมอะค่ะมันก็จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าให้เราเจ็บปวดแบบเนี้ย ซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าเราจะตีความหมายใหม่มีมุมมองใหม่เรียนรู้อะไรจากความเจ็บปวดนั้นแล้วก็เติบโตทางจิตวิญญาณ เติบโต ในความเข้าใจมุมมองอะค่ะว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง คือเราอะจะได้ตัดสินใจ ให้มันถูกต้องขึ้น เราทำแบบนี้ มันก็เลยเกิด การทะเลาะกันนะคะเกิด มีปัญหาในงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราทำในแบบนี้พูดแบบนี้ปฏิบัติแบบนี้คิดแบบนี้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นน่ะอย่าทำแบบนี้อีกมันจะมีการเรียนรู้คือมันจะ aha moment นะคะคือทุกคนจะตื่นรู้จากสิ่งที่เจ็บปวด คือแต่ละคนมันก็มีการตื่นรู้แบบโอ้โหแบบร้อยแปดพันประการนะคะคือแล้วแต่ว่าบทเรียนนั้นน่ะมันจะสอนอะไรคุณแล้วคุณอยากจะเรียนรู้อะไร ในตอนที่คุณเป็นวิญญาณอ่ะคุณเป็นพลังงานในวิญญาณที่เป็นตัวตนจริงนะคะตัวตนที่แท้จริงอ่ะ แล้วก็มาอยู่ในร่างกายนี้ร่างกายมนุษย์นี้แล้วคุณอยากจะมาเรียนรู้อะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากว่าคุณมีมุมมองใหม่แบบนี้ปุ๊บนะมันจะทำให้คุณทำใจได้เร็วมากนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่บทบาทจำลองที่มันจะต้องเกิดสถานการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างในตรงจุดนั้นที่คุณเจ็บปวดพอคุณเจ็บปวดแล้วคุณได้เรียนรู้ปุ๊บอ่ะคุณจะทำใจได้เร็วมากพอทำใจได้เร็วมีมุมมองใหม่ตีความหมายใหม่โอ้โห คือยิ้มแฉ่งเลยอะค่ะ ไม่ได้สนใจเลยนะคะว่าคนรอบข้างหรือว่า คนในครอบครัวเพื่อนที่รักนะคะโอ้ยมีแต่คนเขาเรียกอะไรนะ เห็นอกเห็นใจนะคะเห็นอกเห็นใจสงสารอะไรเงี้ย ไม่ต้องฟังนะคะไม่ต้องฟังคนรอบข้าง ฟังเสียงข้างในของคุณว่าคุณมีมุมมองใหม่ตีความใหม่จากตัวตนที่สูงกว่าของคุณนะคะที่คุณเชื่อมต่อพลังงานของคุณอะที่ฝึกกันมาจน มากมายแล้วเนี่ยคือเชื่อมต่อแล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะคะเจ็บปวด เรียนรู้จาก มุมมองของมิติที่5ของคุณอะจิตสำนึกมิติที่5ที่สั่นสะเทือนสูงที่เป็นตัวตนแท้ของคุณอยู่มิติที่5อยู่แล้วนะคะคือจิตวิญญาณของคุณอะตัวตนที่แท้จริงอะดำรงอยู่มิติที่5อยู่แล้ว เรียนรู้มันนะคะเรียนรู้มันว่า มันสอนอะไรเราพอเราได้บทเรียนจากตรงนี้ปุ๊บนะคะ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนเลยแล้วเราจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้อีก จะไม่เจอคนมาแทงข้างหลังจะไม่เจอคนมาหักหลังจะไม่เจอรักเทียมนะคะจะไม่เจอ คนเจ้าชู้คนที่มาทำให้ชีวิตเราพังอะไรเงี้ยเราจะไม่เจออีก เพราะว่าเราได้เรียนรู้แล้วพอเรียนรู้เติบโตขยายการสั่นสะเทือนสูงขึ้นทีเนี้ยเราจะไปอยู่ในคลื่นพลังงานที่มันสูงขึ้นแล้วเราก็จะเจอแต่เหตุการณ์ที่มันเป็นการสั่นสะเทือนในระดับเดียวกันนะคะ สิ่งนี้หลายๆคนทำใจไม่ได้แล้วก็ถามกันมาเยอะมากนะคะอาจจะโดน หย่าร้างถูกทิ้งแบบแยกทางกันกับแฟนในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักของคนสองคนนะคะ แล้วก็ทำใจไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง เรียนรู้จากเหตุการณ์ตรงของคุณนะคะหากคุณยังไม่เรียนรู้ยังไม่เข้าใจมันก็จะเกิดซ้ำๆนะคะหากชาตินี้คุณยังไม่เรียนรู้ชาติต่อไปที่คุณมาเกิดคุณก็จะเจอแบบนี้อีกนี่มันเป็นเหมือนกฎจักรวาลอะกฎที่มันจะต้องทำงาน ในจักรวาลนี้ในโลกใบนี้ด้วยที่มันเป็นโลกสามมิติที่เรามาเรียนรู้นะคะ อะไรเกิดขึ้นนะคะเราเรียนรู้อะไรจากมันอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าดีไม่ว่าแย่นะคะเราได้เรียนรู้อะไรจากมันแค่นั้นนะคะ แล้วมันจะ ทำให้เราไปได้เร็วเหมือนกับเลื่อนชั้นได้เร็วค่ะเลื่อนชั้นในโรงเรียนเนี่ยในมหาลัยโลกเนี่ยได้เร็วขึ้นนะคะผ่านบททดสอบได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะดูว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ไม่ว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะถามมา2เรื่องนี้ค่ะก็คือเรื่องอาชีพการงานกับเรื่องความรักนะคะที่ มันทำให้เจ็บปวดหัวใจเหลือเกินนะแล้วก็ออกจากตรงนี้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถามว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากมันและ อย่าลืมขอบคุณนะคะขอบคุณไปเลยนะขอบคุณทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นขอบคุณขอบคุณขอบคุณเรียนรู้ขอบคุณเรียนรู้ขอบคุณเรียนรู้นะคะฝากไปด้วยแล้วกันสำหรับเทคนิคที่ง่ายๆนะคะแต่ต้องใช้เวลาในการฝึกพอสมควรแต่ถ้าเรามีสตินะฝึกแป๊บเดียวได้เลยนะคะถ้าใครชอบวิดีโอแนวนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยคอมเมนต์ให้ครูด้วยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ไปก่อนเจอกันวิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ